บ้านที่เราอยู่กันวันนี้นะคะ ชื่อว่าบ้าน Maison de Fleurs ค่ะ เป็นภาษาฝรั่งเศสแปลว่าบ้านดอกไม้ งงกันแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมถึงชื่อแบบนี้เราเข้าไปดูกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะอยู่ที่ตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมนะคะ บ้านหลังนี้นะคะมีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ บนที่ดิน หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตารางวา ห้องนอนมีทั้งหมด สี่ ห้องนอนนะคะ หนึ่ง ออฟฟิศ แล้วก็ สาม ห้องน้ำค่ะ เอ่อ แล้วก็หันไปไปทางทิศใต้ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ร้อนค่ะ อยากจะให้เข้าไปดูในตัวบ้านกันก่อนนะคะ เข้ามาเลยค่ะ พอเราเปิดประตูไปปุ๊บ เราก็จะเจอในส่วนของห้องโถงนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ตกแต่งในสไตล์ยุโรปนะคะ ผสมกับแบบไทย พอเราเปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยค่ะ เราจะเห็นความพิเศษบ้านหลังนี้นะคะ ทุกๆรายละเอียดนะคะ เขาค่อนข้างเก็บรายละเอียดดูอย่างที่กระจกนะคะ เขาจะเจียปีนะคะ เห็นไหมคะ เล่นลูกเล่นนะคะ เพิ่มความ ความน่าสนใจให้กับกระจก แล้วตัวกระจกเนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะหนาเป็นพิเศษ หนาประมาณ หกถึงแปด มิลลิเมตรเลยนะคะ ซึ่งปกติบ้านทั่วไปจะหนาแค่ ห้า มิลลิเมตร เพราะฉะนั้นก็จะเก็บเสียงได้ดีเลยค่ะ และอย่างเห็นที่ขอบนะคะ ก็จะมีบัวประตูเพิ่มความลูกเล่นให้ไปอีก ปกติมันจะมีแค่ขอบประตูธรรมดา แต่ตอนนี้เขาจะเพิ่มบัวประตูเข้าไปนะคะ พอเราเดินเข้ามานะคะ ก็จะเห็นว่าในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ มีเพดานค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็โปร่งนะคะ เนี่ยอย่างที่เราเห็นนะคะว่าตัวพื้นนะคะ ก็จะมีความพิเศษเพราะว่าเป็นหินอ่อนคัดสีนะคะ แล้วก็จะตัดกับตัวหินแกรนิตสีดำลายดอกจอกนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ส่วนของหน้าต่างจะเป็นของวินเซอร์นะคะ ประตูกับประตูกับหน้าต่างเขาจะใช้แบรนด์ของวินเซอร์ จะเป็นแบบล็อกพิเศษนะคะ ก็จะมีความค่อนข้างที่จะทนทาน แล้วก็เป็นยี่ห้อที่ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็เป็นชื่อดังมาจากต่างประเทศ ถ้ามามาตรงในมุมนี้นะคะอาจะเห็นเป็นเตาผิงอ่าแต่ใช้ไม่ได้ค่ะ เอาไว้แค่ตกแต่งเฉยๆ เนี่ยค่ะ แล้วเจ้าของบ้านก็เลยทำลูกเล่นด้วยกัน มีปลั๊กไฟอะไรค่ะ เผื่อเราจะใช้ตกแต่งเอาไว้ได้นะคะ เดินมานิดนึงค่ะ ถัดมาจากห้องนั่งเล่นก็คือยังเป็นส่วนของห้องโถงนะคะ ที่เชื่อมกัน ตกแต่งเราอาจจะเอามาเพิ่มเติมในมีส่วนของโต๊ะทานข้าวเนี้ยค่ะ ไว้สำหรับสี่ท่าน ซึ่งก็จะมีประตูเชื่อมไปหาทางสวนนะคะ อาจจะว่าวันไหนอาจจะอยากจะออกไปทานอาหารด้านนอก ก็ออกไปทางด้านนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งทางนี้นะคะก็กลับมาที่จะเชื่อมไปหาในส่วนของครัวนะคะ ครัวเนี่ยนะคะก็มีความพิเศษเหมือนกันค่ะ ก็ยังไม่ทิ้งความพิเศษนะคะ ดูจากพื้นนะคะก็จะเป็นกระเบื้องนำเข้าจากสเปนนะคะ มีความหนาเป็นพิเศษเลย ส่วนของครัวก็จะเป็น built-in จะเป็นสไตล์ของครัวฝรั่ง แต่ว่าเกิดใครอยากจะต่อเติมต่อเติมในครัวไทยนะคะ ก็ยังมีอีกส่วนของห้องนึงนะคะ เผื่อท่านจะทำจากห้องนี้จะทำเป็นครัวไทย หรือตอนนี้เขาใช้เป็นห้องส่วนของห้องซักล้างนะคะ ก็สามารถดัดแปลงได้ภายหลังค่ะ ถ้าเรานะคะย้อนกลับมาในส่วนห้องครัว ห้องครัวนะคะ อย่างประตูที่เราโชว์ไปเมื่อกี้นะคะ เราก็จะกลับเชื่อมไปหาส่วนของห้องโถงเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดู โอ้เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มีประตูเชื่อมนะคะ เราอาจจะปิดไว้เพื่อในตอนที่แบบว่าเราเปิดแอร์ไม่อยากให้แอร์มันออกไปนะคะ ก็จะทำให้ความเย็นเนี่ยเก็บความเย็นได้ดีเลยค่ะ ทีนี้ในส่วนของห้องนอนด้านล่างค่ะ ห้องนอนด้านล่างเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ดีมากเลยสำหรับในกรณีที่เราอะเรามีแขกหรือว่าเรามีคนมามาพักเนี่ยค่ะ เราสามารถให้เขาแยกพักในส่วนของด้านล่างไว้เป็นส่วนตัวได้ ซึ่งห้องนอนนี้นะคะ ก็จะมีห้องน้ำแยก แยกไว้สำหรับแขกโดยเฉพาะเลยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าไม่สำหรับแขกนี่สำหรับนี่ท่านที่มีผู้สูงอายุไงคะไม่ต้องเดินขึ้นไปชั้นสอง และเชื่อมมาใกล้ๆกันค่ะ ก็จะมีอีกห้องนึง จริงๆแล้วตอนนี้ค่ะ เจ้าของบ้านเขาทำไว้สำหรับเป็นห้องสำหรับวาดรูป ก็เลยทำให้มีหน้าต่างรอบๆด้าน เพื่อให้แสงมันเข้ามาเป็นแสงธรรมชาติ แล้วก็จะลดการใช้ไฟค่ะ หรือถ้าเราอะค่ะอยากจะดัดแปลงไว้สำหรับเป็นห้องนั่งเล่น เพราะว่าสวนเนี่ย เพราะว่าเราจะเห็นวิวจากสวนจากตรงนี้ได้รอบเลยค่ะ ค่อนข้างที่จะวิวดีมากๆ ใช่คะ แล้วก็อ่าเราจะกลับไปในส่วนของ ห้องโถงอีกครั้งหนึ่ง ตามมาเลยค่ะ เราจะกลับขึ้นไปชั้นสองนะคะ เห็นไหมคะ เรายังคงเห็นอยู่ว่าเพดานสูง เห็นจากตรงนี้ได้ชัดเลย อย่างที่ว่าค่ะในบ้านเป็นสไตล์ยุโรปเนาะ ก็จะมีห้องของห้องเก็บของไว้ เพราะว่าเราจะได้แบบไม่ต้องให้มันของมันรกรุงรัง ขึ้นบันไดเลยค่ะ จากบันไดเราก็จะเห็นไหมคะว่าเป็นพื้นไม้ เป็นไม้แดงนะคะ มีความหนาค่อนข้างดีเลยค่ะ พอขึ้นมาปุ๊บเราก็จะมีอีกมุมนึงนะคะ ไว้สำหรับนั่งเล่นค่ะ เลยคะ ไว้พักผ่อน เพราะแสงก็ยังยังคงคอนเซ็ปต์เลยค่ะว่าที่ให้แสงเข้ามาอยู่รอบๆตัวบ้านค่ะ ขึ้นไปถึงชั้นสองกันเลยค่ะ เห็นไหมคะ ห้องแรกของชั้นสองนะคะ ก็จะเป็นห้องนอน ห้องนี้นะคะจะมี ขนาดที่กระทัดรัดไม่ใหญ่หรือเล็กเกินไป แล้วก็มีบานหน้าต่างที่ค่อนข้างใหญ่ ถ้าเราเปิดมาลมมันก็ยังจะโฟเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ อย่างที่บอกว่ามันหันไปทางทิศใต้ค่ะ เพราะฉะนั้นลมมันก็จะพัดผ่านมาตลอดค่ะ เดี๋ยวนุชจะพาไปดูห้อง master กันค่ะ ห้อง master นะคะ ก็ยังคงเช่นกันค่ะ ยังคงเห็นวิวจากสวนได้เช่นกันนะคะ ถึงแม้เรานอนอยู่ใช่ไหมคะ นอนอยู่อ้าตื่นขึ้นมา ก็จะเห็นวิวสวนสวยงามมาก ทีนี้แล้วก็ด้านข้างนะคะ จะเป็นประตู อ่าประตูเนี่ยนะคะ จะเป็นสองด้านนะคะ เปิดได้สองด้าน เพื่อจะเชื่อมไปหาส่วนของห้องแต่งตัวนะคะ หรือว่า walk-in closet นะคะ ส่วนของนี้ก็จะเชื่อมไปหาห้องน้ำใหญ่นะคะ ห้องน้ำนี้จะมีส่วนของ อ่างน้ำแล้วก็มีฝักบัว โดยจะมีลูกเล่นนะมาเห็นไหมคะว่าสีขาวตัดกับสีดำมันเพิ่มความคลาสสิกให้กับห้องมากเลย พอเรากลับมา กลับมาย้อนกลับมาในส่วนของห้องนอนนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะเปิดประตูให้ดูนะคะ เพื่อที่จะให้เห็นวิวสวนค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราเปิดเนี่ยค่ะ อากาศมันจะถ่ายเทมากเลย บางทีเราไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้นะคะ เราจะใช้ลมจากธรรมชาติก็ได้ ทำให้เราเห็นสวนสไตล์ที่เขาตกแต่งไว้ในสไตล์อังกฤษนะคะ เราจะมาดูห้องสุดท้ายกันค่ะ ของบ้านนี้ แต่ก่อนที่จะผ่านนะคะ อย่าลืมว่าอ่าข้างบนก็จะมีอีกห้องน้ำหนึ่งไว้สำหรับห้องนอนที่เราโชว์ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ไว้สำหรับแยกไว้สำหรับอีกสองห้อง ส่วนห้องนอนสุดท้ายที่เราจะโชว์กัน ไม่ใช่ห้องนอนสิคะเป็นห้อง ที่ตอนนี้ถูกตกแต่งไว้เป็นห้องนั่งเล่น อย่างที่บอกว่าจะดัดแปลงเป็นห้องนอนก็ได้ ข้อดีมันก็คือห้องนี้นะคะ เรามันมีระเบียงที่ค่อนข้างกว้าง สามารถเดินไปหาตัวสวนได้นะคะ นุ่นอยากให้เห็นตัวระเบียงนิดนึงนะคะว่ามันมองได้รอบๆด้าน และสวนนี้นะคะจะถูกตกแต่งในสไตล์ของอังกฤษ ส่วนสไตล์อังกฤษนะคะ ก็เลยมาดูกันได้ว่ามันจะตกแต่งเป็นสีเขียวๆ เน้นให้ต้นไม้และเพิ่มความร่มรื่นให้กับตัวบ้านค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้เราค่อยไปดูตัวสวนกันอีกทีนะคะ ยังไงนะคะ บ้านหลังนี้ถ้าเกิดสนใจจริงๆอ่ะก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรนุ่นด้านล่างได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสวนกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ออกมาอยู่ที่นอกบ้านแล้วนะคะ จะเป็นในส่วนของพื้นที่สวนนะคะ ที่ใช้ประตูตรงนี้นะคะ จากในบ้านเข้ามาค่ะ เริ่มมาจากด้านนอกนะคะส่วนส่วนแรกเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นโต๊ะ เป็นโต๊ะนั่งเล่นนะคะ สามารถรับชมวิวของสวนได้เลยนะคะ อาจจะดัดแปลงว่ามาทานข้าวด้านนอกก็ได้นะคะอุ้ยเห็นไหมคะ ธรรมชาติขนาดไหนนะคะ เสียงนกค่ะ เหมือนว่าตอนนี้เราให้บรรยากาศว่าเราอยู่ในสวนสาธารณะในประเทศอังกฤษนะคะ ที่ตกแต่งด้วยต้นไม้กับดอกไม้เป็นสีเขียว เข้ากับ ตัวบ้านที่เป็นสีขาวได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ทีนี้นุ่นอยากขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเดินทางนิดนึงนะคะ บ้านหลังนี้เดินทางมาได้สามเส้นทางนะคะ ถ้าเราจะใช้ทางหลวงหนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะ ใช้ถนนโชตนาค่ะ ถ้าเป็นทางหลวงที่หนึ่งสองหนึ่งนะคะ ก็ใช้ถนนรอบเมืองเชียงใหม่ หรือถ้าท่านจะมาจากแม่โจ้นะคะ ก็ใช้ทางหลวงหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะ เห็นไหมคะ การเดินทางง่ายมากค่ะ ก็เนี้ยค่ะ เดินทางไปที่จะไปสนามบินก็แค่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีก็จะถึงสนามบินได้เลยค่ะ เป็นไงคะ บ้านเมซงเดอเฟอร์บ้านดอกไม้ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเจ้าของถึงตั้งชื่อว่าบ้านดอกไม้ค่ะ ถ้าสำหรับท่านที่ชอบบ้านหลังนี้นะคะ อยากจะเข้ามาชมก็ติดต่อมาที่หมายเลขด้านล่างนี้นะคะ หรือยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยเลยค่ะ ชอบก็กดไลค์หรือว่า subscribe ช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวิดีโอหน้านุ่นจะไปพาไปดูบ้านหลังไหนก็ฝากติดตามด้วยค่ะ